ฟินจิกหมอน คู่รักซุปตาดังไลออกเดทเรียบง่าย ถึงภาพเบลอแต่รักนี้ชัดเจน ตอกย้ำรักหวานมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกและพระเอกหนุ่มนายณภัทรแม้ก่อนหน้านี้จะมีประเด็นดราม่าเป็นข่าวใหญ่โต แต่ยืนยันว่ายิ่งทำให้ความสัมพันธ์ จับมือกันแน่นขึ้นล่าสุดใบเฟิร์นนายก็ได้สาดโมเมนต์คลั่งรักออกสื่อควงคู่เที่ยวธรรมชาติชื่นมื่น ถึงภาพจะเบลอแต่ความรักที่มีให้กันชัดเจนนะเออ งานนี้แฟนๆฟินจิกหมอนแห่คอมเมนต์สนั่นไอจีว่า รูปคู่น่ารักมากค่ะนายใบเฟิร์น น่ารักที่สุดเลยค่ะ รูปนี้ทำยิ้มทั้งวันเลยค่ะ นางแบบท่านหนึ่งและช่างภาพของเขา ดีต่อใจเรา งืออารูปคู่น่ารัก อะไรน่ารักสุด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 นายใบ